บ่คิดว่านักท่องเที่ยวเขาจะมาเที่ยวหลายขนาดนี้นะครับผม โอ้โห ถ้าพี่ๆ FC เข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ให้คลิปให้ช่องของบ่าวศูนย์ด้วยนะครับผม โพดโพนะครับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งที่ เป็นคลิปที่ประทับใจนะครับและมาเห็นนักท่องเที่ยวหลายนะครับผมนะ ก็อยากจะมาถ่ายทอดให้พี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับ
Train to Phaya Thai. Next station, Ban Thap Chang Station. Passengers can connect to SRT Eastern Line from this station. รถไฟฟ้าขบวนนี้ไปพญาไท สถานีต่อไป
สบายดีสวัสดีทุกคนสำหรับตอนนี้ศูนย์กาอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับผม ทุกคนคลิปนี้ศูนย์กามาอัปเดตภาพบรรยากาศอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ทุกน้องซึ่งคลิปนี้ถ่ายทำวันที่ 28 สิงหาคมนะครับผมดูนะครับนักท่องเที่ยว ป้าไปจากเสือพี่น้องนะครับนี่คือหน้าฝนนะครับผมหน้าฝนของประเทศไทยเบิ่งนะครับนักท่องเที่ยวเต็ม นะครับผมสนามบินแทบแตกก็ว่าไรนะครับทุกคนนะแถวยาว แถวยาวสุดเลยทุกคนดู ตอนนี้เป็นเวลาอยู่ที่บ่ายโมงครึ่งนะครับช่วงเวลาบ่ายโมงครึ่งนี่บอกเลยว่า ช่วงกลางวันนะเวลาบ่ายโมงครึ่งนี่น่าจะเยอะสุดเลยนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่ เข้ามายังสนามบินสุวรรณภูมินะครับผมนะมากรุงเทพมหานครนะครับเบิ่งกับพี่น้องเป็นตาสะออนนักท่องเที่ยวของประเทศไทยอีดีพี่น้องนะครับผม พอติโต แถวยาวนะครับผมนะแถวยาวมาก สุดเลยทุกคนนะครับผม มาทุกทิศทุกทางจริงๆนะครับ นี่ขนาดหน้าฝนมั้งนะครับผม หน้าฝนของประเทศไทยนะครับ ครับผมนะเห็นแล้วก็สะออนนะครับผมนะเห็นแล้วก็แบบตื่นตาตื่นใจนะครับที่แบบเรามาเห็นผู้คนแบบ ถ้าเฮามายังสนามบินจริงๆพี่น้องนะเฮาจะได้เห็นแบบ ผู้คนนะครับเดินทางแบบ เข้ามาในประเทศไทยในอย่างแบบพลุกพล่านมากๆนะครับผมนะอยู่ในสนามบินบอกเลยว่ามีหลายสัญชาติมีหลายประเทศแน่นอน นะครับผม เบิ่งเลยนะครับการท่องเที่ยวของประเทศไทยเป็นอย่างไรนะครับผมนะ แบบนี้ไม่ให้รวยได้ยังไงนะครับ สนามบินแทบแตกครับผม สุดจัด อันสิ่งที่แบบ ศูนย์บ่อยากเชื่อนี่คือหน้าฝนนะพี่น้องนะเดือน8เดือน9นะครับนี่ก็ที่28แล้วนะครับผมนะ28ของสิงหาคมนะครับผม บ่คิดว่านักท่องเที่ยวเขาจะมาเที่ยวหลายขนาดนี้นะครับผม โอ้โห ถ้าพี่ FC คำว่าชมคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ให้คลิปให้ช่องของบ่าวศูนย์ด้วยนะครับผม โพดโพนะครับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งที่ เป็นคลิปที่ประทับใจนะครับและมาเห็นนักท่องเที่ยวหลายนะครับผมนะ ก็อยากจะมาถ่ายทอดให้พี่ FC ได้รับชมกันนะครับ ที่จริงก็อยากมาทุกๆสัปดาห์นะครับผมแต่ว่าบ่ค่อยได้มานะครับ เดือน2เดือน ต่อครั้งนะครับผมนะ ก็ถือว่ามาช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับผมนะก็จะเห็นบรรยากาศที่แบบ เฮาแบบว่าบ่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับผมนะสนามบินสุวรรณภูมิ ก็คือสนามบินสุวรรณภูมินี่ ถ้าไปอยู่ใกล้สนามบินนะก็จะเห็นว่าเป็นสนามบินที่ สนามบินลงทุกๆนาทีนะครับผมนะนาทีหนึ่งลงนาทีละลำเอา คิดซะว่านาทีละลำนะครับผมดูนะครับ ถ้า PFC มีความคิดอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาให้บ่าวศูนย์เบิ่งเลยนะครับว่านักท่องเที่ยวคิดอย่างไรกับการท่องเที่ยว ของประเทศไทยในปัจจุบันนะครับผมนะ ป้าติโต สะอ่อนนะทุกคน แบ่งไปให้ประเทศบ่าวศูนย์แหน่นะครับผมจัก 20% <laughs> เยอะจริงๆครับผมนะ นี่ครับตอนนี้ ศูนย์ก็ยืนอยู่ ชั้นที่2นะครับ ขาเข้าประเทศนะครับผมนะ ตอนนี้ก็จะเห็นนักท่องเที่ยวที่เพิ่นแบบ รอนะครับผมนะรอที่จะ เดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะครับผม แต่ละคนก็ ถือกระเป๋ามาหลายนะครับผมบางคนก็เดินทางออกจากประเทศนะครับผม เดี๋ยวเดินพาทุกคนเดินชมบรรยากาศ นะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุด ประชาสัมพันธ์ ต่างๆนะครับ ว้าว นี่ครับนักท่องเที่ยวเยอะมากเลย มาดูตรงจุดนี้กันนะครับของทาง ริมทางออกนะครับ ว้าว นี่ครับก็จะมีแต่นักท่องเที่ยวนะครับ นะครับจุดนี้ก็เป็นจุดที่ เป็นจุด ที่ผู้คนนะครับบางทีก็มาเข้ามารับ ลูกค้ามารับนักท่องเที่ยวหรือว่ามา รับพี่น้องนะครับผม ก็เป็นจุดรอนะครับ ครับนักท่องเที่ยวเต็มครับผม ตรงนี้เป็นบริเวณ ทางออกที่4นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันข้างนอก นะครับผมก็จะเห็นนักท่องเที่ยวที่เข้ามา รอนะครับรอขึ้นรถนะครับผม นะครับ ชั้น2นะครับชั้นที่2นี้ก็มีรถตู้นะครับ นี่นะครับบรรยากาศโอ้คึกคืนครับคึกคืนคึกคืนมาก ทางเข้าทางออกที่4นะครับ เลขก็จะเรียงไปแบบนั้นทุกคนเรียงไปทางขวานะครับ4 5 6 7 8 9นะครับผม ว้าว สนามบินเมืองไทยนี่ อภิมหาใหญ่นะครับผมนะใหญ่มาก โอ้โห นี่ครับนักท่องเที่ยวนะครับ เยอะมาก เดี๋ยวศูนย์ก็จะพาทุกคนลงไปชมข้างล่างนะครับ ชั้นที่1นะครับชั้นที่1จะเป็นชั้นที่ รถพี่แท็กซี่นะครับผมนะเราจะไปดูกันตรงนั้นนะครับผมมาดูกันตรงนี้ก่อน นะครับมีแต่นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยทุกคนมาบางทีก็มากันเป็นครอบครัวนะครับ สุดยอด นะครับทางลงของสนามบินนะครับผมนะทางขึ้นทางลงส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางเลื่อนนะครับผมนะทางเลื่อนจะสะดวกที่สุดสำหรับ สนามบินนะครับผมนะเพราะว่า นักท่องเที่ยวที่เขาเดินทางเข้ามากระเป๋าเขาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับบางทีก็เป็นกระเป๋าแบบเลื่อนนะครับผมนะ กระเป๋าที่มีล้อนะครับผมนะ แบบนี้ก็ถือว่าสุดๆนะครับสนามบินสุวรรณภูมิ เป็นสนามบินที่แบบค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับผม บรรยากาศนะครับค่อนข้างที่จะ นักท่องเที่ยวหลายนะครับผมนะ ว่าค่อนข้างหลายๆเลยแหละนะครับผม ตอนนี้ศูนย์ก็ ลงมาชั้นที่1นะครับผมชั้นที่1ก็ จะเป็นชั้น ที่นักท่องเที่ยวสามารถมาใช้บริการ รถแท็กซี่ได้นะครับผม รถแท็กซี่ของสุวรรณภูมิก็อยู่ชั้นที่1นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านนอกของชั้นที่1นะครับผมชั้นที่1ก็จะมีนักท่องเที่ยวที่เขามา ใช้บริการนะครับเป็นแกร็บเป็นแท็กซี่นะครับผมนะนู่นทุกคนข้างหน้านั่นก็จะเป็นแกร็บนะครับผมนะ เป็นแกร็บเป็นไลเบอร์นะครับผมนะ แท็กซี่ก็มีนะครับแท็กซี่ของสุวรรณภูมิอยู่ชั้นที่1นะครับผม ยังไม่เคยแบบขึ้นแท็กซี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ <laughs> เพราะว่ามีรถไฟสะดวกกว่านะครับผมนะ แต่นักท่องเที่ยวเขาต้องการแบบเดินทางแบบ ไปจุดนั้นตรงๆเลยต้องใช้แท็กซี่นะครับผมนะเพราะว่าจะสะดวกกว่า แต่ว่าเราเนี่ย ธรรมดานี่เราต้องนั่งรถไฟนะครับสะดวกสุด นี่นะครับมีรถบัสด้วยนะครับรถบัสของทัวร์ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทัวร์จีนนะครับผมนะ ทัวร์จีนเขาก็จะขึ้นรถบัสกันนะครับผมเพราะว่าเข้ามาแต่ละทัวร์นี่ก็ประมาณ 40-50 นะครับ 40-50 ท่านเลยนะครับผม ว้าว ครับจุดนี้ก็ นี่มาเดี๋ยวสูพาทุกคนมาดูจุดนี้ก็จะเป็นจุดซื้อตั๋วนะครับนะซื้อตั๋วของสำหรับ แท็กซี่นะครับเป็นตู้กดแบบนี้เลยนะครับผมนะ นี่เป็นตู้กดแบบนี้เลยนะครับสามารถมากดรับตั๋วได้นะครับ นี่ครับจะมีภาษาไทยภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาจีนนะครับ นี่ครับ โอ้โห รถแท็กซี่เยอะมากนะครับ แต่ละช่องเขาก็จะเขียนบอก number นะครับผมนะ จะเขียนบอก number ตรงนี้คืออะไร ตอนนี้ศูนย์ก็เดี๋ยว มาถึงประตูทางเข้าที่7แล้วนะครับผมเดี๋ยวศูนย์ก็จะเข้าไปตรงนี้นะครับ ว้าวนักท่องเที่ยวฝรั่งนะครับ มาเป็นทัวร์นะครับผมมาเป็นทัวร์ ส่วนใหญ่ฝรั่งเขาจะชอบแบบ สายเดี่ยวนะครับผมนะส่วนใหญ่นะ เขาไม่ชอบไปเป็นทัวร์เท่าไหร่แต่ว่าก็เห็นอยู่นะเห็นอยู่แต่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมนะที่ไปเป็นทัวร์นะ ส่วนใหญ่เขาจะไปเป็นแบบ 2-3 คนนะครับ ครับตรงนี้ก็จะมี เครือข่ายนะครับ เป็น บริการเครือข่ายพวก True พวก AIS นะครับผม ครับส่วนใหญ่ก็จะมีแต่นักท่องเที่ยวนั่นแหละครับมา อยู่ แถวๆนี้นะครับชั้น1ชั้น2นะครับผมนะ
ฟ้าซิตี้ไลน์ขอให้ท่านมีความสุขกับการเดินทางไปกับเรา
ครับตอนนี้ส่วนกา
ขอบคุณค่ะ
นั่งรถไฟกลับห้องแล้วนะครับผม
Welcome to City Line Service. Have a nice and joyful journey.
นะครับ นักท่องเที่ยวเต็มขบวนเลยนะครับผมนะ
Thank you.
เต็มรถไฟเลยทุกคนออกจากสถานีสุวรรณภูมินะครับผมนะ Airport Rail Link สถานีสุวรรณภูมินะครับเดินทาง ปลายทางไปยัง สถานีพญาไทนะครับผมนะ นะครับ สถานีสุวรรณภูมิเนี่ยจะเป็นสถานีใต้ดินนะครับผมนะ หลังจากออกจากสถานีสุวรรณภูมิก็ขึ้นสู่ เป็นสกายเทรดนะครับผมนะสกายเทรด เป็นรถไฟลอยฟ้านะครับผม ขึ้นได้ครับผม นะครับ ตอนนี้ก็รถไฟกำลังจะ ขึ้นลอยฟ้านะครับ <laughs> ขึ้นลอยฟ้า
Train to Phaya Thai. Next station, Ladkrabang Station.
ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่นักท่องเที่ยว ชาวต่างชาตินะ
Passengers can connect to SRT Eastern Line from this station.
ครับผมนะ เดินทางด้วยรถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าขบวนนี้ไปพญาไท
ของเมืองไทยสะดวกสบายนะครับผมนะ
สถานีต่อไป
รถไฟฟ้าก็มี
สถานีลาดกระบัง
ถึงสนามบินสุวรรณภูมิเลยนะครับผมนะเดินทางสะดวกสบายนะครับ
ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟสายตะวันออกได้ที่สถานี
แล้วก็ สามารถเลือกบริการได้นะครับ มีเยอะรถบัส รถตู้แท็กซี่นะครับ บรรยากาศนะครับบริเวณสนามบินสุวรรณภูมินะครับผมสวยงามนะครับ มีต้นไม้ แล้วก็จะมีทาง ปั่นจักรยานนะครับผม
สถานีต่อไป สถานีลาดกระบัง
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ศูนย์กาจ้าไหลขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้กาสูตรพาทุกคนมาอัปเดตบรรยากาศสนามบินสุวรรณภูมินะครับผม นะก็ถือว่านักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยนะครับผมนะสถานีแทบแตกไม่ใช่สนามบินแทบแตกก็ว่าได้นะครับผม นี่ครับนักท่องเที่ยว เต็มขบวนรถไฟแอร์พอร์ตลิงก์นะครับจากสุวรรณภูมิไปยังสถานี พญาไทนะครับผมเอาละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี สวัสดีครับ